สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยคำตอบนะคะ เฉลยคำตอบในประโยคที่เราถามไปก่อนหน้านี้นะคะว่าประโยคเหล่านี้สามารถทำเป็นประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรโดยมีคำว่า som อยู่ในประโยคนะคะ ซึ่งประโยคนี้จะมีคำตอบทั้งหมด 2 คำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบแรกกันเลยนะคะ คำตอบแรกนะคะก็คือ Bilen som han har kjøpt er rød ซึ่งจะแปลได้ว่านะคะ รถคันที่เขาซื้อมานั้นเป็นสีแดง ในประโยคนี้นะคะ som จะหมายถึงที่นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายการใช้ som ในขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบที่สองกันก่อนนะคะ คำตอบที่สองนะคะก็คือ คำตอบที่สองก็คือ Han har kjøpt bilen som er rød ซึ่งจะแปลได้ว่า เขาซื้อรถคันที่มีสีแดง หรือเป็นสีแดงก็ได้นะคะ เขาซื้อรถคันที่มีสีแดงนะคะ Som นะคะ จะหมายถึงที่นะคะ ค่ะ สองประโยคนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ แต่ว่าก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งความแตกต่างกันนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันในการเน้นประโยคนะคะ ประโยคแรกนะคะ เราจะเน้นไปที่ว่าเขาซื้อรถสีไหนนะคะ คือจะตอบคำถามในการ Hvilken farge har han kjøpt นะคะ ซึ่งข้อนี้จะเน้นไปที่การถามว่า Hvilken Färg har han köpt? เขาซื้อรถ ซื้อรถสีอะไร เขาก็คือเขาซื้อรถนะคะ เขาซื้อรถ รถที่เขาซื้อมานั้นเป็นสีแดงนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ จะเน้นไปที่ว่ารถคันแล้วรถคันไหน รถคันไหนที่เขาซื้อนะคะ รถคันไหนที่เขาซื้อก็คือเขาซื้อรถคันที่มีสีแดงนะคะ รถคันไหนที่เขาซื้อ จะตอบในคำถามนี้นะคะ Vilken av bilarna har han köpt? คือจะหมายความว่า รถคันไหนที่เขาซื้อนะคะ รถคันไหนที่เขาซื้อ ก็เขาซื้อรถคันที่มีสีแดงนะคะ เราจะเน้นไปแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เราพูดไปเฉลยไปทั้งสองคำตอบแล้วนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เราจะไปพูดถึงการใช้ som นะคะ som นะคะ som ในที่นี้นะคะ som ในที่นี้ก็คือเป็นคำเชื่อมประโยคนะคะ คำสรรพนามเชื่อมประโยคนะคะ หรือที่เราเรียกว่า relative pronoun นะคะ relative pronoun นะคะ ซึ่งคำสรรพนามเชื่อมประโยคนี้จะมีหน้าที่ในการเชื่อมประโยคหลักกับประโยคย่อยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า som นะคะ จะหมายถึงคำนามที่อยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะหมายถึงคำนามที่อยู่ก่อนหน้านี้ โดยที่หมายถึง bilen นะคะ คือเราจะเห็นได้ว่าประโยคนี้นะคะ ถ้าเราลองถอดคำแค่ bilen นะคะ เอาออกมานะคะ ถ้าเราลองปิดคำนี้ไปก่อนนะคะ Bilen är röd. รถคันนั้นมีสีแดง จะแปลได้ว่ารถคันนั้นมีสีแดงนะคะ แต่แล้วรถคันไหนล่ะ เราอยากเจาะจงไปว่ารถคันไหนล่ะที่มีสีแดง รถคันที่เขาซื้อมานะคะ เราก็จะเขียนได้ว่ารถคันที่เขาซื้อมาก็หมายถึง som han har köpt นะคะ เราเพิ่มประโยคนี้มานะคะ เพื่อมาขยาย bilen นะคะ ซึ่งอาจจะพูดได้ว่าคำนี้นะคะ คำนี้ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นคำ เป็น subject นะคะ subject หรือคำประธานนะคะ ประธานตามด้วยคำกริยา และก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ คำกริยา är ก็ขยาย röd นะคะ เพื่ออธิบายคุณลักษณะ röd นี่นะคะ เพื่ออธิบายคุณลักษณะว่าประธานมีลักษณะอย่างไร ประธานในที่นี้ก็คือ bilen นะคะ Bilen är röd นะคะ ซึ่งประโยคนี้นะคะ เราจะแปลได้ว่าแบบนี้นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 นะคะ ก่อนที่จะมาเป็น som นะคะ เราจะเห็นได้ว่า ก่อนที่จะมาเป็น som เราจะเขียน เดี๋ยวถอดแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ มันอาจจะซับซ้อนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาสักนิดนะคะ Han har köpt en bil แล้วก็เขาซื้อรถหนึ่งคันนะคะ รถคันนั้นนะคะ den แปลว่ารถคันนั้นมีสีแดง ประโยคนี้จะหมายความว่าอย่างนี้นะคะ ซึ่งประโยคแบบนี้เราจะหมายความว่าเราไม่ใช้ som นะคะ แต่ตอนไหนที่เราอยากใช้ som นะคะ เราจะรวมประโยคนะคะ ประโยคสองประโยคนี้นะคะ รวมเข้าด้วยกัน ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นประโยคนี้นะคะ เพราะว่าเราตัดนะคะ ตัดคำว่า den ออกไปเลยนะคะ เพื่อที่ถ้าเราตัด den ออกไป คำว่า bilen ก็จะกลายเป็น bestämd form นะคะ รูปเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็จะเป็น bilen นะคะ เติม en นะคะ en นะคะ ซึ่งจะหมายความว่า Han har köpt bilen som är röd. Som หมายถึง นี่ค่ะ เราขยายคำว่าคำที่อยู่ก่อนหน้านี้ของสมนะคะ ก็จะขยายคำนี้นะคะ Bilen bilen นะคะ ซึ่งหมายถึงรถคันนั้นนะคะ คันที่เขาซื้อมามีสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปถอดเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เสริม Grammatik หรือไวยากรณ์ให้เล็กน้อยนะคะ ว่าจากประโยคยาวๆแบบนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนมันจะมากับคำไหนนะคะ ซึ่งในประโยคนี้นะคะ เราจะดูได้ง่ายๆเลยนะคะว่า ถ้าเราเห็นคำที่ลงท้ายด้วย คำกริยาที่ลงท้ายด้วย เทีย เทียนะคะ เท นะคะ เทีย เราคำนี้มักจะ ไม่ใช่มักนะคะ ก็จะตามนะคะ ตามด้วย har นะคะ เพราะว่ากฎของเขานะคะ คำกริยาในคำนี้จะเป็นคำกริยาในรูป supinum นะคะ supinum นะคะ ต้องตามด้วย har verb supinum นะคะ ซึ่งคำนี้นะคะ เราจะเห็นว่าสองคำนี้จะมาด้วยกันนะคะ และตัวต่อไปนะคะ ถ้าเราเห็น rød rød คือคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์เขาจะไม่สามารถวางไว้เดี่ยวๆได้ในประโยคนะคะ เขาต้องมีคำกริยามาขยายคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งคำกริยาในข้อนี้ก็คือ er er นะคะ เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งอธิบาย rød นะคะ ว่ามีคุณลักษณะว่ามีสีแดงนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสองคำนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าเขามาด้วยกันนะคะ ส่วนก็คิดว่าอธิบายมาโดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าเราสามารถทำได้คร่าวๆแบบนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะอธิบายไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถเข้าใจได้ไม่มากก็น้อย ถ้าทุกคนคิดว่าวิดีโอนี้สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ก็คอมเมนต์ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจสิ่งไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวออยจะมาช่วยอธิบายเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี